ฮุกลิฟต์เก่าญี่ปุ่น เป็นตัวยกเกี่ยวกระบะฮุกลิฟต์ สำหรับรถบรรทุก6ล้อ10ล้อ นะฮะ เป็นของเก่าญี่ปุ่นนะครับ ก็ มีกระบอกดำ ถ่ายวิดีโอให้ดูให้เห็น เป็นของเก่าญี่ปุ่นมานะฮะ แล้วก็มีปั๊มปั่นไฮดรอลิก ไป ดูรอบๆ มีถังน้ำมันไฮดรอลิก ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ 0816221299 มาทั้งเซตเลย ปั๊มปั่นไฮดรอลิกมาด้วย ปืน ก่อนก็ยังใช้งานได้เลย ตัวนี้ 88888 KG น่าจะเป็นของ UD นะ หมุนได้ ฮุกลิฟต์ กระบะสำหรับยกเกี่ยวกระบะฮุกลิฟต์ คัสซีฟ้างประมาณ 85 เซนวัดนอกนะฮะ ยาวทั้งหมดก็ประมาณ 380 เซนติเมตร เรียกว่าตัวยก กระบะฮุกลิฟต์ ท่านใดสนใจโทรสอบถามได้นะครับ 0816221299